น้องเกดทำอะไร
แบบเดิน
ยำลูกชิ้น มันเป็นลูกชิ้นนม
อือหือ
ลูกชิ้น
ยำเองเลยเหรอ เลิศ จะอร่อยไหมเนี่ยจะกินได้เปล่า <laughs> จะกินได้ปะเนาะ นี่ค่ะ
โอ้ร้อน
เชฟมือโปร เชฟเด็ก เชฟกระทะเหล็ก โอ้มืดมองไม่เห็นเลยอะมองไม่เห็นคนเลย
อุ้ย ขึ้นไม่ได้
ซ่อมเสียบขึ้นมาดิ
เดี๋ยวมันเป็นรอย
อ๋อ
อ่ะไม่ได้
มาเสียบเอา
อันนี้มันสุกแล้วใช่ไหม
ใช่จ้าเราไปหั่นกันเลย ไป
เชฟมือโปร อืม อันนี้ให้น้องเกดโชว์ฝีมือนะคะ หั่นเลยจ้า เสียงเก้าอี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกชิ้นนมสดใช่ไหม
นมวานิลาแต่มันไม่มีนมเพราะว่ามันได้
อ๋อ หอมเนาะ
ใช่กิ๊กก็ว่าหอมมาก
หอมมาก
<laughs> ตอนนี้
แท่งใหญ่ด้วย คุ้มนะ
ใช่สามสิบเก้าบาท
สามสิบห้า สามสิบห้าหรือสามเก้า
เออสามสิบห้า
คุ้มมาก ลวกใส่หม้อลูก หั่นใส่หม้อนะ
สามแพ็คร้อยเอง
ทำไปทีละขั้นตอน แท่งหนึ่งถ้าเขาขายนี่สิบบาทนะ ที่เขาทอดขายอะเนาะ ใช่ไหม
ห้าบาทไม่ใช่เหรอ
แท่งห้าบาทแม่ว่ามันแท่งเล็กกว่านี้นะ
น่าไงว่าแล้ว <laughs> ก็เสร็จแล้วค่ะอืม น่ากินมากเลยนะคะ ดูอืม เดี๋ยวไปตั้งกล้องกินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วจ้า มากินกันเลย นี่นะคะน่ากินมากเลย นี่ อืม ตับเวอร์ กินขาหน่อย หอมมาก กลิ่นวานิลา อันนี้คือแกงมะรุมนะคะ มีเห็ดเข็มด้วย ขอลองชิมหน่อยเด้อแซ่บบอนี่ อืม ได้มากอะ ซับเวอร์ ได้ที่เลย มันเป็นหอมมาก อ่ำ เยี่ยมยอดมาก อ่ำ แซ่บมาก เป็นละ แม่ไม่ว่างนะคะแม่ยังไม่ถ่ายค่ะแม่ดูน้องค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายแทน เรื่อง อิ่มนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เก๊กกับแม่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บ